สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะคะ เครื่องบินบินผ่านเนาะ แล้วก็มีพระจันทร์เกือบจะเต็มดวงแล้วล่ะค่ะ วันนี้ก็เห็นเครื่องบินหลายลำนะ บินผ่านอยู่นะคะ วันนี้เราก็มาพูดข่าวนะคะ ก็อยากจะให้ทหารไทยเราเนี่ย พร้อมกับเจ้าหน้าที่รัฐ รัฐบาลไทยเราเนี่ย เด็ดขาดสักทีกับเขมร ประชาชนคนไทยเขาจะได้ปลอดภัยนะคะ คือจะได้อยู่อย่างสงบสักที คือเอาให้มันเสร็จๆไปเลย ให้มันรู้ไปเลยว่าอธิปไตยไทยเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย และก็พร้อมใจกันสร้างกำแพงเหมือนที่กองทุนหทัยทิพย์ท่านได้เริ่มนั่นแหละค่ะ ว่าอยากจะสร้างกำแพงให้กับคนไทยของเราเนี่ยได้ปลอดภัยจากผู้รุกรานเนี่ย ถ้ารัฐบาลยังหน่อมแนมอยู่แบบนี้ ยังเห็นใจเขาอยู่แบบนี้เนี่ย ไอ้เซนติเมตรเนี่ยมันจะได้คืนมาไหมล่ะเนี่ย นอกจากว่ารัฐบาลไทยเด็ดขาดนะ ไม่ใช่พูดลิ้นสองแฉก ลิ้นไม่มีกระดูก พลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ย มันต้องเด็ดขาด เมื่อเราเป็นผู้นำคนเนี่ยนะคะ เป็นผู้นำมันต้องเด็ดขาด ว่าในเมื่อเรายื่นไปแล้วเนี่ย ยังจะมาบอกว่าไม่ได้เป็นคนพูดว่าวันที่ 10 ตุลา ในเมื่อมันมีมาตรการมาแบบนั้น ถ้าคนที่เป็นรัฐบาลไม่หนุน มันจะสำเร็จไหมนะ นะคะ อันนี้ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนไทยอยากให้มันเสร็จๆไป เอาให้มันเด็ดขาดไป แล้วสร้างกำแพงกั้นตลอดแนว เพื่อความปลอดภัยจากผู้รุกราน เพื่อคนไทย ทหารไทยได้มีความปลอดภัยกับชีวิตของตัวเองนี่แหละค่ะ ก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะนะคะ ไหนๆก็มา 4 เดือนน่ะ ก็เหมือนที่อะไรบางพรรคยังบอกว่า 4 เดือนมาให้ยุบพรรค ไม่ได้มาให้บริหารอะไร โอ้ย ไร้สาระ เอาให้มันจบกับเขมร แล้วคุณจะได้ใจประชาชน ถ้ายังคุณพลิกลิ้นกลับไปกลับมาแบบนี้เนี่ย แล้วคะแนนมันจะไปตกกับใครในอนาคตนะ ถ้าจบในรุ่นของท่าน 4 เดือนเนี่ย โอ้ ได้ใจคนไทยแน่นอนนะคะ เหมือนที่คนที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนท่านบอกไว้นั่นแหละว่า ให้มันจบๆ เอาให้มันเด็ดขาด ไม่ต้องยกมือไหว้ คะแนนก็จะไปหาท่านอย่างเต็มที่ นี่คือเสียงของประชาชนบอกถึงท่าน ฝากรัฐบาลด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ